ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้ มาหาเฟี้ยงครับ หาเฟี้ยงขอแบ่งเฟี้ยงนำพี่น้อง อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้าครับ นี่เป็นฟางที่ ของพี่น้องในกลุ่มครับเพิ่นเก็บไว้นะครับ สถานที่เพิ่นกะ กว้างนะครับ เป็นแปลงเพิ่นมีหญ้าไว้หลายนะครับ ก็เลยมาสอบถามมาขอแบ่งฟางเพิ่นครับนี่ ก็หลายครับยังหลายอยู่นะครับ เพราะว่าทั้ง ของผมก็บ่ค่อยมีแล้วครับน้อยลงแล้วนะครับก็เลยมา เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับ ตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ อันนี้ก็เป็นฟาง ปีกไก่ครับนี่ครับฟางปีกไก่นะครับ ด้านหน้าเป็นฟางมันเป็นกั้นไว้อยู่ครับ เป็นกั้นไว้อยู่นี่ครับไม้ นี่ครับบริเวณมันก็ลงทุน เฮ็ดเทิบไว้อย่างดีหมดแล้วครับ แต่ก่อนเพิ่นว่าเอา ปั้นเป็นล้อมมันก็ เสียหายครับ สู่เฮาลงทุน ครั้งเดียวทีเดียวแบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ว่าเพิ่นก็7-8โตนี่แหละครับ เลยมาขอแบ่งเพิ่นนะครับเพิ่นว่าสิให้อยู่นะครับ นี่ซอยกันในกลุ่มเวลา จำเป็นลำบากนะครับต้องมีการ ช่วยเหลือกันนะครับในกลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้าครับ เพิ่นก็มีแปลงหญ้าในน้ำครับเนี่ยครับแปลงหญ้าในเพิ่นปลูกหญ้าในครับ ปลูกหญ้าในไว้นะครับ นี่ครับของว่าเพิ่นครับ เนี่ยล้อมไว้นะครับ อันนี้ก็อยู่กลางทงครับอยู่กลางทงเฮาก็ถือว่า ต้อง ระวังไฟแหละครับมันมาระวังไฟนำดูแลไฟซอยกันนะครับได้คุยกัน ในเรื่องการที่เตรียมความพร้อมนะครับจะบ่อยากให้ปัญหามันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันก็เอาบ่ทันนะครับไว้นะครับ นี่ฟางเพิ่นก็อยู่กลางทงเงินครับนี่ เลยมาบอกเพิ่นให้ระวังนะครับฟาง นี่เพิ่นก็เอาไปให้กินส่วนหนึ่งแล้วครับนี่บริเวณ นี่ครับเจ้าของเพิ่นก็กำลังเอาน้ำใส่อ่าง ไว้งัวกินครับ นี่ครับวันอาทิตย์บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับ อยู่แบบนี้แหละครับ ช่วงหน้าแล้งครับ เอาน้ำ ใส่อ่างให้งัวครับ ขาดบ่ได้คือน้ำนั่นแหละครับ กินมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็น ฟางเก่านะครับนี่ก็ไม้สมกันครับ โอ้กินดีครับเพิ่นเอาใส่ให้มือละ 3-4ก้อนนะครับ นี่ให้กินเสาแรงนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใจใดความไข่ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ถูบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ